depa เร่งเครื่องเดินหน้าสร้างความตระหนักรู้ด้านดิจิทัล ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลจัดทำบัญชีบริการดิจิทัล หวังเป็นมาตรการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสินค้าและบริการดิจิทัลจากผู้ประกอบการ และผู้ให้บริการดิจิทัลไทย เทียบเท่ามาตรฐานสากล ผ่านการรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัย การใช้งาน และความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ พร้อมเปิดโอกาสสู่ตลาดภาครัฐนำไปสู่การพัฒนาบริการเพื่อประชาชน สอดรับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ เตรียมพร้อมให้ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนเข้าถึง และสามารถเลือกซื้อสินค้าบริการดิจิทัลคุณภาพ ผ่านแพลตฟอร์ม TechHunt
การที่เรามาขึ้นบัญชีเราก็เหมือนเราจะช่วยคุ้มครองและช่วยส่งเสริมให้เราสามารถหาลูกค้าได้ดีขึ้น แข่งขันกับต่างชาติหรือบริษัทอื่นๆได้ดีขึ้นนะครับนั้นผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจบริการต่างๆในด้านดิจิทัลของคนไทยเนี่ยเติบโตขึ้นนะมีรายได้ที่ดีขึ้น
ตอนนี้ที่ on เลยแล้วก็พร้อมใช้งานเลยมีทั้งหมด 300 รายการ เราจะให้เมืองที่ขับเคลื่อนอัจฉริยะนะครับโปรเจกต์นะก็คือหมายว่าโครงการต่างๆ ใช้บนบัญชีบริการดิจิทัลก็จะเป็นการเปิดประตูสู่ภาครัฐได้โดยสะดวกนะครับ
ต่อเนื่องมาที่โครงการ depa Thai Game Industry to Global โดย DES และ depa ตั้งเป้าผลิตบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมเกมไทย และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทย พร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับสากลในปี 2564 อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยมีมูลค่ารวมกว่า 42,000 ล้านบาท และมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเกมคือส่วนหนึ่งของดิจิทัลคอนเทนต์เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่มีศักยภาพ หากวางรากฐานความเป็นมืออาชีพแก่เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ตลอดจนผู้ที่สนใจจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลไทยในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ก็เป็นโครงการเปิดตัวที่เราจะสร้าง Ecosystem ก็จะมีคนมาร่วมโครงการประมาณ 50,000 คน เราก็ต้องส่งเสริมธุรกิจนี้ให้เติบโตแข็งแกร่งนะแล้วก็ที่สำคัญต้องให้คนไทยเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะในการทำเกมใหม่ๆเองได้ แล้วก็ผลิตเกมดีๆนะไปแข่งขันกับต่างประเทศได้นะ
โครงการเรียนเป็น Open Platform นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเรียนได้เลยวันนี้ ถ้าเกิดว่าเข้าไปในตัวเกม Academy ออนไลน์แล้วของ depa นะครับ ก็จะเห็นว่าเปิดรับสมัครแล้วก็เรียนได้แต่ละหลักสูตรครับ
พร้อมกันนี้depa ผสานความร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการเปิดเมือง เปิดท่องเที่ยวไทยด้วยดิจิทัล พร้อมลงนามความร่วมมือ ขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความตระหนัก และกระตุ้นการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล Thailand Connect แพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติหนุนผู้ประกอบการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ยกระดับการดำเนินธุรกิจเพิ่มโอกาสทางการตลาด ร่วมพลิกฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวไทย ตั้งเป้าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า 120,000 ล้านบาท โดย Travisco Technology เป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม
การทำงานครั้งนี้จะเป็นการ launch ธุรกิจที่เรียกว่าสตาร์ทอัพก็ได้นะครับหรือเป็นธุรกิจที่เรียกว่า digital service สำหรับคนไทยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีการทำงานยกระดับผู้ประกอบการในระดับท้องถิ่นอีก 5 พื้นที่ด้วยกันไม่น้อยกว่า 5,000 ราย เพื่อให้โรงแรมหรือร้านอาหารหรืออุตสาหกรรมต่อเนื่องในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา plug in กับแพลตฟอร์มนี้ของประเทศไทยนะครับ
ถ้าเกิดว่าการท่องเที่ยวของเราเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยนะครับก้าวสู่โลกดิจิตอลได้เนี่ยก็จะสามารถส่งมอบประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึงนะครับขณะเดียวกันก็ได้ข้อมูลของนักท่องเที่ยวกลับมาวางแผนในการที่จะทำการตลาดครั้งต่อไปนะครับ